ครับก็ในผลดีนะครับผมมองในเรื่องของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่นะครับในรายการหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพของเราเนี่ยในด้านเศรษฐกิจนะครับตรงนี้เป็นเม็ดเงินที่จะสามารถนำพานักท่องเที่ยวนะครับมาจับจ่ายใช้สอย นะครับทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพื้นที่นะครับแล้วก็มองในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับก็จะมีจังหวัดรอบข้างนะครับก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ในการที่เรามีการจัดการแข่งขันระดับโลกตรงนี้เข้ามานะครับ
ตัวท่านเองมองซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับเราก็จะมีนะครับในการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์มีหลากหลายนะครับทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับด้านกีฬานะครับแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับอย่างจังหวัดบุรีรัมย์เองนั้นนะครับก็จะมีปราสาทหินพนมรุ้งนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแล้วก็ยังมีจังหวัดรอบข้างที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือมีศิลปะวัฒนธรรมที่พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือนักแข่งได้ไป เยี่ยมเยียนต่อนะครับในจังหวัดข้างๆนะครับ
ในฐานะที่รัฐบาลเนี่ยคือรัฐบาล เข้ามา ที่เป้าหมายของความสำเร็จในปีนี้มีการตั้งไว้อย่างไร
ผมว่าในเรื่องของกีฬาในเรื่องของการจัด sport event ต่างๆนะครับทางด้านท่องเที่ยวด้วยเนี่ยผมมองว่า รัฐบาลของเราเนี่ยคาดหวังจากตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะได้นำเม็ดเงินนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมาในด้านของการท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็คิดว่านะครับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เราก็หวังว่านะครับนักกีฬาของประเทศไทยนะครับจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ในมุมมองของตัวท่านในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีท่านมองว่าการที่นำมอเตอร์สปอร์ต เข้ามาสนับสนุนนโยบาย sport tourism ของรัฐบาล
คือผมมองนะครับว่าอันนี้คือโมเดลหนึ่งที่สำคัญนะครับคือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเราได้เห็นนะครับตามหน้าสื่อในที่ผ่านมาก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเมืองกีฬาเลยนะครับเมืองสำหรับจัด sport event ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของกีฬาฟุตบอลนะครับมีเรื่องของการวิ่งนะครับ ไหนจะเป็นของ MotoGP ที่เรากำลังจะจัดกันในปลายเดือนนี้นะครับเราก็มองว่าอันนี้คือ Sport Tourism ซึ่งในหลายๆจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นโมเดลในการพัฒนา จังหวัดของท่านได้นะครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็เราพร้อมยินดีที่จะสนับสนุนนะครับในโมเดลรูปแบบนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า รายได้จากการท่องเที่ยวและรายได้จากการกีฬาตรงนี้นะครับจะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่านะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ยังมีนักกีฬา ระดับโลกของคนไทยของเรานะครับผมเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับนักกีฬาหลายท่านนะครับที่สนใจทางด้านการแข่งขันความเร็วหรือสนใจทางด้านนักกีฬาอยู่นะครับก็ผมเชื่อว่านะครับการแข่งขันในครั้งนี้สนุกแน่นอนครับ
คือวันที่ 29 วันออกพรรษาพอดี แล้วการจัดงานสุดท้ายซึ่งเป็นวันสำคัญรอบ final ด้วย ซึ่งอยู่ในพอในวันนั้น ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีมีความรู้สึกว่าเราต้องวางแผนหรือว่าต้องมี การ จำกัดทางกฎหมายหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าสปอร์ต entertainment การที่เราจะไปขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางทีชาวต่างชาติไม่เข้าใจเรา
ครับอันนี้ก็อาจจะต้องให้ทางจังหวัดช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับแต่ประเด็นนี้เราก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันครับ